ศาลอาญายกคำร้องตำรวจขอหมายจับนายสุเมธตระกูลวุ้นหนูหรือเม่นหัวหน้ากลุ่มนักรบองค์ดำเหตุปะทะแยกหลักสี่ระบุหลักฐานยื่นต่อศาลยังไม่เพียงพอด้านทนายกลุ่มคปท.เผยเขาเยี่ยมมือปืนป๊อปคอร์นที่ถูกจับบอกถูกซ้อมให้สารภาพล่าสุดมีรายงานมาว่าคนร้ายลอบยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่บ้านนายเอกนัฏครั้งที่สามไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ฝนตกถนนลื่นรถทัวร์นำตำรวจชุดควบคุมฝูงชนกว่า ห้าสิบ นายกลับจากกรุงเทพมุ่งหน้าอุตรดิตถ์เบรกไม่อยู่พุ่งชนรถบรรทุกกระบะและรถตู้เจ็ดคันรวดบนถนนสายเอเชียเขตรอยต่อพระนครศรีอยุธยากับอ่างทองตำรวจบาดเจ็บสิบคนคนขับรถทัวร์อาการสาหัส พบซากสุนัขจำนวนมากทิ้งป่าละเมาะห่างถนนบ้านท่าแร่พะโคประมาณ สองร้อย เมตรขณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบชายสี่คนขับรถจักรยานยนต์หลบหนีคาดเพิ่งนำมาทิ้งเร่งจับดำเนินคดีพร้อมแจ้งปศุสัตว์ฉีดยาฆ่าเชื้อและทำลายหวั่นเป็นพาหะนำโรค
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด พัดลมชาร์ป เซรั่มบำรุงผิวหน้า โปรวาเมดกลูตาเซรั่ม